ข่าวด่วนครับทุกคน พระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรโพสต์แบบนี้ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยนะครับ ล่าสุดก็ทุกคนไดมอนด์ฤทธิไกรเนี่ยพระเอกแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกชายของคุณพ่อไหมไทยนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนั่นเองครับทุกคนทำเอาหลายคนนะครับตกอกตกใจนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนแล้วก็พระเอกไดมอนด์เนี่ยก็เลยเฉลยกับทุกคนนะครับทุกคนว่าโพสต์เหมือนกับว่าสถานที่เนี่ยมันแคบนะครับนะอ่ะสรุปแล้วอันนี้คือเราเนี่ยก็ไม่ทราบต้นสายปลายเหตุแล้วคราวนี้นะครับหลายคนก็ตีความเงินไปต่างๆนานาครับว่าพระเอกไดมอนด์เนี่ยคิดแบบนั้นคิดแบบนี้นะครับหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันแบบว่าโอ้โหจริงจังกันมากสู้ๆนะครับหลายคนก็เข้าไปบอกแบบนั้นนะครับทุกคนเพราะว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าพระเอกไดมอนด์เนี่ยโพสต์เล่นๆหรือว่าโพสต์จริงจังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่มันไม่เคลียร์แบบนี้นะแฟนคลับ FC เนี่ยก็ค่อนข้างจะตกอกตกใจเช่นเดียวกันนะครับนะซึ่งในเวลาต่อมาครับทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าแม่นยังละล้านนะครับซึ่งพระเอกไดมอนด์ก็ไม่ได้มีการตอบกลับมาแต่อย่างใดนะทุกคนเนาะทำเอาแฟนคลับเนี่ยก็นี่นะครับก็บอกว่าอย่าพากันดราม่าน้องเด้อโพสต์นี้ไม่เกี่ยวกับในวงน้องหมายถึงสถานที่มันแคบ FC ใจเย็นๆนะครับนะอ่ะหลายคนก็บอกว่าเขาหมายถึงว่าสถานที่มันแคบนะครับไดมอนด์อยู่กับอาโจสาวน้อยอีกนานนี่หลายคนก็บอกว่านั่นกำลังใจตกใจหมดนะทุกคนซึ่งการโพสต์แบบนี้เนาะก็คือมันทำให้คนเนี่ยคิดสองแง่สองงามก็คือ 1 หลายคนก็ไปตีความว่า ไดมอนด์เนี่ยเอ๊ะคับอกคับใจอะไรหรือเปล่าที่อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าโพสต์แบบนี้คนอื่นที่ไม่รู้จักไดมอนด์หรือว่าคนอื่นที่เป็นแฟนคลับ หรือที่เป็นแฟนคลับเองเนี่ยเขาก็สามารถคิดได้เนาะว่าเอ๊ะสรุปแล้วพระเอกไดมอนด์เนี่ยคิดอะไรหรือเปล่าอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับทุกคนในเวลาต่อมาเนี่ยพระเอกไดมอนด์ก็ได้โพสต์รูปที่สถานที่ตัวเองที่มันอยู่ในที่คับแคบนะครับซึ่ง มันก็ทำให้หลายคนคิดได้ว่าเป็นการแก้ต่างหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับทุกคนอันนี้ก็คืออุ้มอิ่มขออนุญาตไม่ออกความเห็นแล้วกันคิดว่าขอให้เรื่องราวเนี่ยเป็นไปเหมือนที่พระเอกไดมอนด์พูดกันแล้วกันเนาะเหมือนกับว่าสถานที่มันคับแคบเนาะเพราะว่าโหแฟนคลับค่อนข้างที่จะเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยแล้วก็พี่ๆนะครับที่อยู่ในวงเนี่ยอย่างเช่นพี่ชมพู่เต้ยเสด็จแบนเต้ยเสด็จแบนนะครับขออภัยก็ได้มีการบอกว่าสู้ๆนะกำลังใจนะครับเหล่าบรรดาสมาชิกในวงก็เหมือนกับว่าเข้าไปให้กำลังใจเนี่ยเยอะแยะกันมากมายแม่นยังละสูสถานที่มันแคบตีอะไรประมาณนี้นะครับ สู้ๆคนเก่งของอ้ายนะครับ FC แฟนคลับก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับซึ่งต้องบอกว่าน้องไดมอนด์เนาะเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยรู้สึกว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ฐาน FC แฟนคลับก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็บอสโจค่อนข้างที่จะมอบโอกาสในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในการ เล่น MV นะครับในการเป็นพระเอกบทเด่นๆเลยนะครับให้กับพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรน้อยอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพระเอกไดมอนด์ถือว่าเป็นพระเอกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆแล้วก็เป็นตัวชูวงด้วยเนาะให้กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยในเรื่องของพระเอกต่างๆครับทุกคนแล้วก็แฟนคลับพระเอกไดมอนด์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันถ้าแฟนคลับไม่เยอะเนี่ยก็คงไม่ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้รับทราบกันในเรื่องนี้ต้องบอกว่าอุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูก็แอบตกใจนิดนึงเนี่ยว่าเอ๊ะพระเอกไดมอนด์เนี่ยคิดอะไรอยู่หรือเปล่าถึงโพสต์แบบนี้นะครับเนาะอ่ะหลายคนก็บอกว่า ส่วนตัวมองว่าน้องม่อนจะไปบริหารวงกับพ่อตัวเองอยู่แล้วน้องมาหาประสบการณ์เพื่อต่อยอดธุรกิจพ่อไหมไทยนะครับอุปกรณ์เวทีเครื่องเสียงรถมีพร้อมให้น้องครบพ่อไหมไทยก็บอกให้น้องไดมอนด์กลับไปบริหารวงหลายครั้งแต่ดูในคลิปเวลาที่น้อง ไปเยี่ยมพ่อนะครับพ่อไหมไทยก็จะพูดแบบนี้น้องน่าจะหมายถึงสถานที่มันคับแคบนะครับเพราะในวันนี้สถานที่เนี่ย น้องได้นั่งใต้เวทีจริงแหละครับทุกคน น้องนั่งใต้เวทีจริงๆใช่ไหมฮะ วันนี้สถานที่มันแคบครับหลังเวทีแทบไม่มีที่ ให้นั่งเลยพระเอกฮอตดี้พระเอกตันออมแอมยังแบบว่าเข้าข้างหลังเลยนะครับอาหารตามสั่งแต่งตัวอ๋อแปลว่าเมื่อคืนนี้ นะครับ สถานที่มันคับแคบเนาะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ คือมันเป็นการโพสต์แบบนี้ไงครับทุกคนคนก็เลยตีความ นะครับโพสต์สองแง่สองง่ามเนาะ ก็อยากให้น้องโพสต์ให้ที่แบบชัดเจนก็คือสถานที่คับแคบก็คือบอกว่าสถานที่คับแคบเนาะมันก็จะทำให้แบบว่าคนไม่เข้าใจผิดนะครับตอนนี้คือทางแฟนเพจอุ้มอิ้มคือโอ้โหคนส่งมาให้ดูเยอะมากแฟนคลับน้องไดมอนด์เราเพิ่งรู้ว่าในแฟนเพจของอุ้มอิ้มก็เยอะเหมือนกันนะให้พี่อุ้มอิ้มทำข่าวหน่อยว่าเป็นเรื่อง มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่จริงอะไรแบบเนี้ยนะครับเนาะ สู้ๆนะครับคนเก่งเพื่ออนาคตที่สดใสเห็นไหมทุกคนก็คือแบบไปตีความทุกคนถ้าได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยทุกคนคือตีความเป็น2ความหมายนั่นเองนะครับเนาะถ้าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็คืออยากให้น้องไดมอนด์เนาะโพสต์ให้มันชัดเจนไปเลยเพราะว่าอย่างเราอยู่ในสถานที่คับแคบเราก็บอกเลยว่าโอ้โหวันนี้คับที่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคับที่แต่นี้น้องไดมอนด์อาจจะเป็นคนขี้เล่นไงนะครับน้องอาจจะเป็นคนขี้เล่นขี้หยอกอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรเนาะเรารู้สไตล์ถ้าคนรู้สไตล์น้องไดมอนด์เนี่ยก็อาจจะรู้ว่าน้องเป็นคนขี้เล่นนะครับเป็นคนที่แบบว่าหยิบแกมหยอกนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่เสมอนะครับทุกคนเพราะแปลว่าไม่ได้อะไรแต่ว่า ทางบอสโจเนี่ยอาจจะเป็นห่วงนะเห็นบอสโจเนี่ยมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะก็ไม่ได้นิ่งดูดายแต่อย่างใดสำหรับทางด้านบอสโจก็ออกมา คอมเมนต์นะครับออกมาคอมเมนต์ว่าเป็นอะไรเนาะหลานอะไรประมาณนี้นะครับก็ด้วยความห่วงใยนั่นเองครับทุกคนซึ่ง ตอนนี้ทาง FC แฟนคลับนะครับก็ค่อนข้างที่จะส่งมาให้ช่องอุ้มข่าวกระแสดูเยอะเหมือนกันอุ้มก็คือ ขอให้เป็นเหมือนที่น้องไดมอนด์แบบคอมเมนต์แล้วกันเนาะบอกว่าเป็นแบบสถานที่มันแคบก็ขอให้แบบไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะซึ่งต้องบอกว่า FC แฟนคลับของสาวน้อยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูเนาะแล้วก็รักพระเอกไดมอนด์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะไม่งั้นไม่ส่งมาทางแชทอุ้มอิ้มข่าวกระแสเยอะเหมือนกันนะทุกคนวันนี้จนได้เอามาอ่านนะครับสำหรับเรื่องราวของพระเอกไดมอนด์เนาะกับ การที่บอกว่าสถานที่มันคับแคบเนาะครับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนั่นเองครับทุกคนคือมันตีได้สองความหมายไง ใช่ไหม นะมันตีได้สองความหมายแบบว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากคือถ้าพูดแบบในเป็นแนวของเราถ้าเราอ่านก็คือน้องต้องมีปัญหากับวงแน่นอน ถ้าเราอ่านแว็บแรก แต่พอเข้าไปแล้วน้องเอาสถานที่ที่มันคับแคบเนี่ยมาลงใช่ไหมครับ นะมันก็เลยกลายเป็นว่า คนคิดได้สองแบบนั่นเองนะครับบางคนก็บอกว่าขอความชัดเจนหน่อยอะไรประมาณนี้ FC แฟนคลับไปคอมเมนต์นะครับ นะก็ส่งกำลังใจครับไปให้พระเอกไดมอนด์ด้วยก็แล้วกันอุ้มอิมเคยไปสัมภาษณ์น้องอยู่รอบนึงน้องน่ารักมาก ไดมอนด์น่ารักมากตัวสูงมากอุ้มอิมได้อยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นพระเอกที่หล่อมากๆเลยนะครับลูกชายพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์นั่นเองนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ